สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ สวัสดีตอนแลงๆ ค่ำๆ เนาะค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 ตอนเย็นๆ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางของปู่ขุขันธ์ที่เข้าที่เลขวิน เข้าชุดวินของปู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ชุดวินก็ได้ออกคลิปให้ FC อยู่เนาะค่ะ ก็มีไผเอาได้แน่บ่เนาะค่ะ ชุดวินเนาะ นี่ค่ะ หลังจากเลขออก 116374 ข้างล่าง 63 ชุดวินของปู่มี 4 มี 8 มี 5 มี 7 มี 3 เนาะค่ะ ก็ผู้ใดจับได้เนาะค่ะ จับเป็นก็เอาได้เนาะ จับก็บ่ยากเนาะ 48 45 47 43 เนาะ ชุดวินก็ได้ 7 ออกสี่โตเนาะค่ะ มี 4 มี 7 มี 3 ออก 374 แล้วก็เลขความฝันเนาะค่ะ เลขความฝัน 143 ตัวแดงจึ่งขึ่ง ความฝันของปู่ว่าเอาไปได้ เอาไปได้ทั่วโลกว่าซั่น ปู่ว่าเอาไปอันไหนก็ได้ มันก็ออก 4334 ทั้งฮานอย ทั้งพวกนี้ไปเนาะค่ะ แล้วก็ 1 เป็น 7 เนาะค่ะ ก็น่าเสียดาย 734 ไม่งั้นก็ถืกสามตัวเนาะค่ะ ชอบออกย้อนหลังตลอดเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าที่เลขวินเนาะค่ะ เข้า 46 เลขชุดวินเนาะ อ่ะ ไปตามต่อเลยนะคะ แอดก็เลยว่าชุดวินเข้าก็เลยขออนุญาตปู่ว่าให้ทำชุดวินให้อีกแน่ นำเสนอให้ FC ผู้เพิ่นเอาได้ก็ได้อยู่นะ ปู่เพิ่นก็ส่งมาให้ทันทีเลยเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณเนาะค่ะ ขอบคุณปู่ขุขันธ์มากๆเนาะค่ะ ที่เมตตาให้ FC แฟนช่องของโจพารวย ถ้าอยากร่วมสร้างร่วมแปลงก็สร้างได้เรื่อยๆเนาะค่ะ พระสีวลีเนาะ เราก็จะเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 300,000 บาท เพื่อที่จะสร้างพระสีวลีเนาะค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมทานให้ปู่ไปจาริกแสวงบุญที่ประเทศอินเดียก็เหมือนเดิมเนาะค่ะ คันเลขบ่เข้าก็สิเฮ็ดบุญบ่แอด <laughs> ก็บ่ได้บังคับกันเนาะค่ะ โอ้ย เลขเข้าบ่เข้าก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะ จุดประสงค์คันอยากร่วมบุญร่วมทานเนาะค่ะ บ่ได้มาก บ่ต้องมาก ผู้ละ 5 ละ 10 ก็ได้เนาะค่ะ อ่ะ นานาจิตตังเนาะค่ะ แล้วความคิดของคนก็มีหลายรูปแบบหลายอย่างเนาะ แต่ว่าที่แอดนำมาเสนอนี่ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบเนาะค่ะ คนที่ชอบ คนที่ชอบแนวทางเนาะค่ะ แนวทางตัวเลขเพื่อนบ้าน แล้วก็ชุดวินของปู่เนาะค่ะ บางครั้งเลขเนาะค่ะ ดังมากๆ ก็บ่มาเด้อ เอฟซี เลขถ้ามันดังมาก มันก็สิไปออกตัวอื่นเนาะค่ะ เลขมีหลุดมีเข้า มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะ อ่ะ ไปต่อเลยเนาะค่ะ ปู่ส่งมาให้แต่เช้าแล้วล่ะ ขอปู่เนาะค่ะ ไอ้จัดชุดวินให้เอฟซีลาวแน่ ปู่ก็เมตตาเนาะค่ะ ส่งมาให้แล้ว ส่งมาให้แต่เช้าแล้วเนาะค่ะ ก็เอาไปวินเอาเนาะ ค้างให้ออกกันนะ ค้างให้ออกนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดวินเนาะค่ะ ของปู่ขุขันธ์ ฝากเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ขอปู่ให้เนาะค่ะ ขอปู่ให้เอฟซี ตัวหนังสือสีแดง ขอให้โชคดี ให้จับเองนะสันนี่ค่ะ อ่ะ ให้เอฟซีเบิ่งนำแน่แล้วค่ะ 30625 เนาะค่ะ ชัดบ่ แสง นี่ค่ะ 30625 ค่ะ ปู่อวยพรขอให้โชคดี ตัวหนังสือสีใดเป็นสีใดก็รู้แล้วเนาะค่ะ ปู่ว่าให้จับเอาเองเลยเนาะค่ะ จับเอาเองเลย เลขตัวตรงใจตัวใดเนาะค่ะ ถ้ามีอยู่ในนี้ก็สิได้เอาไปลงทุนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ของเก่าของใหม่เนาะค่ะ ดูใส่กันเนาะ ชัดเจนบ่คะเอฟซี ตรงเนาะค่ะ ปู่ก็ให้วิ่งรูดไปที่ 5 เนาะค่ะ จับให้ชุดเดิม มันสิบ่มาอีหลีบ่ งวดก่อนนั่นให้ 6 <laughs> ทิ้ง 6 <laughs> ออก 6 นะคะ งวดที่แล้วนี่วิ่งรูด 5 เนาะ <laughs> งวดนี้ก็ยัง 5 อยู่คือเก่า สิบ่มาอีหลีบ่ 5 นี่เหรอ เอาเนาะค่ะ ของเก่าของใหม่แคปเบิ่งเนาะค่ะ เอฟซี คุณพ่อคุณแม่ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ก็ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ ใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานมีเฮงมีปังมีรวยทุกๆคนทุกๆท่านเด้อ ไปรัฐบาลไทยก็ให้ถูกรางวัลที่ 1 เนาะค่ะ จับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ลอตเตอรี่ไทย ข้ามโขงไปเพื่อนบ้านก็ขอให้เฮงให้ปัง ให้ร่ำให้รวยให้ถืกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ